สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอบอร์ดความรู้เกี่ยวกับบาสเกตบอลค่ะ ดิฉันนางสาว Natthanan Chanaphai เลขที่ 28ม5 13ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิชากุศลศิริเลขที่11ม5 3ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชนกอินงามเลขที่ 34ม5 3ค่ะ
ดิฉันนางสาวอธิดาเรือนแก้วเลขที่ 23ม5
กติกาพื้นฐานของกีฬาบาสเกตบอลนะคะ ก็คือสามารถโยนลูกบอลไปที่อื่นด้วยมือทั้งสองข้างหรือมือข้างเดียวนะคะ สามารถตีลูกบอลได้มือเดียวหรือสองมือ แต่ห้ามใช้กำปั้นทุบบอล ห้ามถือลูกบอลวิ่งด้วยค่ะ การนับคะแนนนะคะ เมื่อลูกบอลเข้าห่วงไปแล้ว หรือยังค้างที่ห่วง แต่ผู้เล่นฝ่ายป้องกันไปสัมผัส หรือกระทบประตู ก็จะนับคะแนนให้เท่ากัน หากลูกบอลออกนอกสนามให้ส่งบอลเข้ามาเล่นในจุดที่บอลออก กรรมการผู้ร่วมตัดสิน มีหน้าที่คอยจดบันทึกการฟาวล์และคอยช่วยผู้ตัดสินในด้านสถิติต่างๆทำให้ตัดสินได้ถูกต้องมากขึ้น ผู้ตัดสินมีหน้าที่ตัดสินในสนามในจังหวะต่างๆ จับเวลา การให้คะแนน เมื่อเกิดการนับแต้มหรือการบันทึกคะแนน การแข่งขันแบ่งเป็นสองครึ่ง ครึ่งละ 5 คะแนน โดยมีเวลาพักครึ่ง 5 นาที เมื่อจบการแข่งขัน ฝ่ายใดทำแต้มได้มากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถ้าเสมอกันก็จะต้องเล่นต่อจนกว่าจะมีฝ่ายที่ได้แต้มมากกว่า
ค่ะ ต่อไปเป็นองค์ประกอบของสนามบาสเกตบอลนะคะ 1. สนามต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2. ความสูงของเพดานหรือสิ่งกีดขวางต้องไม่ต่ำกว่า 7 เมตรนะคะ 3. พื้นผิวของสนามควรจะเป็นเหมือนกัน มีแสงสว่างเพียงพอค่ะ และ 4. เส้นทุกเส้นต้องเป็นสีเดียวกัน ควรเป็นสีขาวกว้าง 5 เซนติเมตร และมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเส้นนะคะจะประกอบไปด้วยเส้นหลังและเส้นข้างค่ะ เส้นกลาง เส้นโยนโทษ แล้วก็วงกลมกลาง พื้นที่ยิงประตู3คะแนนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันค่ะ อย่างแรกจะเป็นชุดอุปกรณ์กระดานหลังค่ะ ประกอบไปด้วยกระดานหลัง ชุดห่วงตะข่าย แล้วก็โครงสร้างเครื่องยึดกระดานหลัง รวมถึงนวมหุ้มค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นลูกบาสเกตบอลค่ะ3จะเป็นนาฬิกาการแข่งขัน 4 ป้ายคะแนนค่ะ 5 นาฬิกายิงประตู 6 นาฬิกาจับเวลาหรืออุปกรณ์ที่เหมาะสมนะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนสำหรับจับเวลานอกค่ะ ไม่ใช่นาฬิกาการแข่งขันเลยค่ะ7นะคะเป็นอุปกรณ์ให้สัญญาณเสียง 2 ชุดค่ะ ที่ให้สัญญาณเสียงดังและแตกต่าง กันอย่างชัดเจนค่ะ อุปกรณ์แต่ละชุดนะคะ เพื่อสำหรับผู้ควบคุมนาฬิกาการยิงประตูผู้จับเวลาค่ะ8นะคะเป็นใบบันทึกคะแนนค่ะ9ก็คือป้ายแสดงจำนวนการฟาวล์ของผู้เล่นค่ะ
10นะคะจะเป็นป้ายแสดงจำนวนการฟาวล์ของทีมค่ะ 11จะเป็นลูกศรแสดงการสลับการครอบครองบอลค่ะ 12นะคะจะเป็นพื้นสนามแข่งขันแล้วก็สนามแข่งขันค่ะ
ขอบคุณค่ะ